อ่ะมามาครับนครราชสีมาโดย Box Gaming ครับลงสนามแล้วครับคู่สิบ สิบห้านาฬิกานะครับพบกับราชบุรี
ครับผม อ่า
มิตรผลโดยเซเวียอีสปอร์ตครับ
โอ้เดีย
เกือบไปเหมือนกันนะพี่เมฆนะ
ผัดกันบุกผัดกันรับสนุกสนานเกมนี้ไม่มีง่วงครับพี่แจ็ค
ครับ
<laughs>
ตากำลังปลือเลย
คุณนี่ไปแย่
ตากำลังปลือเลยเออทักมาโอ้โหตอบแทบไม่ทัน
ใครที่เป็นผู้ชมทางบ้านอย่าลืมจังหวะนี้หลุดเดียวแล้วยิงเรียบร้อยหนึ่งศูนย์ครับมาไว
เรียบร้อย แล้วหยุดบอลสวยครับชิชนกแก้ไขได้ครับอานนท์อานนท์สมกรเข้ากลางมาเมธีเมธีมาทัชานนท์จ่ายเข้าไหนเอ้าแล้วถึงเฉยชิ
เอ้า
เอ้า
ชนกเกี่ยวบอลโอ้โห อยู่ๆก็มาฉกคืนไปครับ ปาตินโยครับไปไม่ถึงครับนพพลนพพลจ่ายออกมาขึ้นหน้ามาโอ้โหแล้วต่อหนึ่งจังหวะต่อโซนสวยกับอานนท์สมกรชิชนกมาที่ทัชชานนท์ไหนยิงเรียบร้อยเลยโอ้ยมันเข้าง่ายจังล่ะ
โอ้ย ยังไม่หยุด
อาภิวัตอาภิวัตเป็นมาคนข้างในมีไซมอนเดียจ่ายเข้าในมาเรียบร้อยไหมโอ้โห้
ยิง เอ้ยโอ ยสบายมากยิง
นี่ครับน่าจะทุ่มไกลครับเขากรอบเขตโทษมานพพลมงสกัดออกมาก่อนครับ นรากรกฤษณนนท์กฤษณนนท์หามุมหาเหลี่ยมพลิกมาโดนอานนท์สามกรตัดบอลไปจ่ายขึ้นหน้ามายังติดอยู่ครับอ่ะแล้วข้างหน้ามีเพื่อนวิ่งวิ่งมาแล้วมันชนชนแล้วมันเกี่ยวแล้วมันได้ยิงแล้วมันได้เซฟครับโอ้ ไม่ออกจากเรื่องตรงนี้สักที
อ่ะแล้วจังหวะนี้รับบอลมายิงเอาโหมาแล้วไงเซเวียอีสปอร์ตครับมาแล้วไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสามครับลูกนี้ยิงอย่างคมเลย
โอ้โห
โอ้ แอ่ะเป็นลูกเตะมุมครับของราชบุรีเปิดมาเสาแรกขึ้นโขกบอลย้อยๆเอ้ยโอ้โหสองสามเอาแล้วจะมีดราม่าแล้วแบบนี้
เอ้า
อีกประตูเดียว
ก็ส่งกูกลับบ้านเถอะ
อ่ะมาเพชรน้ำจิตปัญญาโยนมาแล้วมงซอยมาเฮ้ย
ไอ้
สามสามเฮ้ยได้จนได้เก้าเลยตอนนี้นะ
สามสาม
โอ้แล้วเปิดเตะขึ้นมาแล้วหมดเวลา
หมดเวลา
เอาแล้วหนักแล้วครับ คุณผู้ชมครับหนักแล้วครับไอ้คู่นี้
มา เกมที่สองครับนครราชสีมาโดย Box Gaming ครับดวลกันกับราชบุรีโดยเซเวียอีสปอร์ต
เขาคิดอะไรอยู่ฮะตอนยิง
โอ้โห เอ้ยนี่ไง
โอ้ย
เรียบร้อยโอ้
โอ้โห
นี่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับพีระเมศครับพีระเมศเสียบอลอีกแล้วหน้าปากประตูตัวเองนี่อภิวัต
เฮ้ยโอ้โห
fake shot หนึ่งทีมีการหลอกยิงลมฮะเอ้าสิทธิโชคกันโอ้
เอ้ย ยังไงยิง โด สิทธิโชคตีเสมอแล้วครับราชบุรีตีเสมอได้แล้วจ้า
ย
เป็นกลางแน่นอน
ท่าเรือยังไม่พลาดขนาดนี้ <laughs> หยอกหยอกเอาละขึ้นมาวันทูเอาแบบนี้หลุดเดียวใส่บอลเดียว สองหนึ่งครับซักตี้พลิกกลับขึ้นมานำทาบิแล้วจ้า
คือพอมันเป็นเกมในสนามออนไลน์นะครับ มันเรื่องเรื่องเรื่องอารมณ์นี่มันมีผลมากกว่าเรื่องร่างกายพอสมควรเลย เอ๊ะอ้าวเสมอครับสองสองครับตอนนี้
นี่ไง
ฟรีคิกครับเมธีทวีกุลการครับเล่นสั้นๆ เล่นสั้นๆแล้ว ยังไงม้วนกลับมาโอ้โหหลุดเลยนพลจังหวะนี้ดีดเรียบร้อยนี่ไงมาแล้วครับทาบีบอกแซงนำแล้วยังไงครับ
โอ้โห นฤพล โอ้แล้วโล่งโจ้งเลยครับส่งสายมือแล้วโอ้โห
เอา
กะจะเล่นแบบเดิมเอ้า
เอ้า
ไปเสียบเขาครับจุดโทษครับ
อะไร อยู่ดีได้ส้มหล่นเฉยทามิจังหวะนี้ยิงไปขวาชัวร์ๆครับเมื่อผมเห็น cursor ยิงไปแบบนี้เซฟได
โอ้โห
้ โอ้โหยังไม่โดนยังไม่ฝังแบบนี้ยังไม่จบนฤพลตักมาสั้นๆตักมาม้วนม้วนไปม้วนมาจ่ายคืนกลับมาเฉลิมพลดีกลับไปไม่ล้ำไม่ล้ำแบบนี้เข้าขวาแล้วเฮ้ยล้ม
เอ้าจุดโทษอีกเหรอ
เดี๋ยว
จุดโทษโอ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้
้ จาน
ทาบีขำเลยสักนี่พวกอะไรวะเนี่ยสู้ชีวิตเกมนี้มูเรโลมูเรโลยิงไปทางไหนยิงไปขวาเซฟได้
ตรงกลางว่า
ผมว่าลูกเนี้ย
นู่นนู่นนู่นไปนู่นแล้วยิงแล้วโปก
เฮ้ย
ปาก
อูจะชิปแล้วซ้ำบกเออเออยังได้ทดหกนาที
เฮ้ยเอาทดหกนาที
เอา
พี่แจ็ค
เฮ้ยฟาวฟาวฟาว
ได้ฟาวได้ฟาวได้ฟาว
เอาอีกแล้ว เตะมาไซมอนเดียขึ้นโคงตกตั้งโอ้โหเกี่ยวไปแบบนี้เรียบร้อยครับ
โอ้เรียบร้อยเลยครับ
<laughs>
โอ้เกมที่สองของคู่นี้ครับนครราชสีมาโดย
ครับ
Box Gaming ครับเจอกับราชบุรีโดยเซเวียอีสปอร์ตครับ
ไม่แต่ นาทีกิติคันยุครับจ่ายเข้ามาติด เรียบร้อยครับ เคลียร์ขึ้นหน้ามาอ้าวแล้วอภิวัตรครับถึงบอลฮาวิปาตินโยตอกส้นมาที่สิทธิโชคกันหนูหนึ่งสองมาปาตินโยเข้ากรอบแกโทษยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห
อืม โอ้โห
ลูกนี้สวยงามก็สามคนครับ เอกเนต โอ้โหแล้วยังเก็บบอลได้ครับเอกนัทครับ ทัชชานนท์ทัชชานนท์ยังเอ้าแล้วทัชชานนท์ยังเกี่ยวบอลได้เดนิสมูเลโลโอ้โหยังมา
เอา
จะเอาประตูให้ได้ละครับอานนท์สัมภากร ชิชนกชิชนกวนกลับมาโอ้โหขวาโล่งๆแบบนี้เดนิสบูเลโลยิงเรียบร้อยตีเสมอได้แล้วครับยวบจนได้หลังราชบุรี
เรียบร้อย
เอาแล้ว
อ๋อแต่
อุ้ยเอ้าเฮ้ยจุดโทษ
อ้าว
เรียบร้อยครับฟาวไม่ไม่ใช่ดิอุ้ยจุดโทษ
เฮ้ย จุดโทษจานนกหวีดหวานเหลือเกินแจกจุดโทษไปแล้วสามลูกแล้ว
ไปขวาไปซ้ายผม
จุดโทษ
ผมว่าไปขวา
ผมว่าซ้ายผมรู้ ผมเรียนมาจังหวะนี้วิ่งมายิงซ้ายแล้วเซฟได้เป็นไงล่ะผมบอก
โอ้โห <laughs> ตัดบอลไปแล้วครับ ทีมงานถามจันเอาน้ำมะนาวไหมตรงนี้
เสียงเริ่มแตกแล้วนะ
อ่า
ไม่เป็นไรครับผมสู้สุดใจครับผมอ้าวแล้วชิจนกไปแย่งแบบนี้ชิจนกจับยาวโอ้โหเกือบโดน
เอาแล้วชิตนก เออมันมีจังหวะหลายหลายจังหวะนะที่มันยิงได้จริงๆแต่มันไม่ยิงนะครับ
ครับผม อ่ะจิรวัตรครับมาอีกครั้งหนึ่งปาตินโยโอ้โหจังหวะนี้หลอกสวยแล้วครับไปแล้วครับดวลกันสามต่อสามไซมอนเดีย
โอ้ย
โอ้
แทงมาอภิวัตยิงอูติดเซฟซ้ำยังไงซับดีดไปเรียบร้อยโอ้โห
เรียบร้อยโอ้โห
เอาจนได้ครับราชบุรีโดยเซเวียสปอร์ตขึ้นนำแล้วครับ
พูดแล้ว
ไปครับนาทีที่เจ็ดสิบแปดครับโคราชโดนนำ สองหนึ่ง แล้วอ้าวแล้วเก็บได้ครับชิดชนกโดนรุมสามชิดชนกหักกลับมาเฮ้ยเข้าขวาแบบนี้ยิงเรียบร้อยนี่ไง
เรียบร้อย
โอ้โหไม่ยอมจริงๆ
เนี่ยมันต้องยิงแบบนี้ครับ
แล้วนพพลเกิดแก้วครับ ไปทางขวาทัชนนท์ กลับมานพพลขึงแล้วครับกะเอาเพนี้เพสุดท้ายได้แล้วจบเลยแล้วจ่ายมาลุดเดียวชนะพลยิงเรียบร้อยโอ้โห
เรียบร้อยโอ้โห
พูดทำไมวะเนี่ย ไปแล้วไปเสียบอลแบบนี้ราชบุรีแย่งมาได้ไซมอนเดียไซมอนเดียจ่ายมาตัดหลังลุดเดียวยิงเรียบร้อ
เรียบร้อยโอ้สาม
ย
เฮ้ย
สาม
อะไรกันวะเนี่ย
โอ้โหนี่ไงบอกกันไปปลายเข้ามาข้างในแล้วแถวสองเก็บได้ไหมไม่ได้แล้วขี่ออกไปแบบนี้จบเกมครับโอ้โห
โอ้โห
มันจริงๆครับ
โอ้อย่างมันเลยอ่ะ
โอ้โคออฟสองทีมนี้สิบสองประตูรวมกันครับก็